เรตติ้งวันทอง ตอนล่าสุดไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ ออกอากาศให้ได้รับชมกันไปแล้วสำหรับละครเรื่องวันทอง ละครพีเรียดแฟนตาซีฟอร์มยักษ์ของช่องวัน สามสิบเอ็ด ดัดแปลงมาจากเสภาขุนช้างขุนแผน นำแสดงโดยใหม่ดาวิกา ป้องณวัฒน์ ชาคริตแย้มนาม และนักแสดงมากฝีมือคับคั่ง หนึ่งในนั้นก็คือน้องปีใหม่เอวาริน เตชะณรงค์ ลูกสาวคุณแม่แอฟทักษอร ซึ่งน้องปีใหม่นั้นได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนคลับละครเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ สำหรับเรตติ้งตอนล่าสุดของละครวันทอง สูงปรี๊ดแตะเลขสามแล้วล่ะค่ะ สามารถทำเรตติ้งไปได้ถึง สามจุดสองห้าสอง เลยทีเดียว